ขอขอความเห็นฟุตบอลไทยเมื่อเย็นหน่อยครับ เป็นยังไงครับ หลังจากชมเกม
ไม่ได้เรื่อง
คำว่าไม่ได้เรื่องผมว่าได้เรื่องอยู่นะ
เล่นเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ๋อ อันนี้อันนี้คือการเล่นใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ แต่ว่าได้เรื่องก็คือได้เรื่องกับอินโดใช่ไหม
อืมได้เรื่องได้เรื่อง
ความรู้สึกจริงๆอยากเป็นยังไงครับ
ผมว่าเปลี่ยนแปลงดีกว่า
เปลี่ยนแปลงมีคำแนะนำไหม
เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงทั้งนายก เปลี่ยนแปลงทั้งโค้ช ไม่ไหวไม่ไหว
โอเค ครับหนึ่งในความเห็นของฟุตบอลครับฟุตบอลไทยเมื่อเย็นครับ
เต้น
พี่กอบ
อืม
ดูบอลไทยซีเกมเมื่อเย็นเตะกับอินโดไป
อู้ไม่ได้เรื่องเลย
เห็นไม่ได้เรื่องยังไงเห็นมีมีเรื่องทั้งสนามเลย
อ๋อ
<laughs> เอารู้สึกยังไงบอกความรู้สึกในฐานะแฟนบอลไทย
รู้สึก รู้สึกซีเรียส
ยอมรับผลความพ่ายแพ้ไหมครับ
เอออยากจะให้มันแพ้ตั้งแต่นาทีแรก
ครับ อ่ะมาทางนี้บ้างครับแฟนบอลไทยเมื่อเย็น
หลังจากที่ได้ดูผลการแข่งขันแล้ว มันมีปัญหาครอบครัวเลยครับ
<laughs> ทำไมครับอธิบายเพิ่มเติมหน่อย
หมด
<laughs> โทรทัศน์โทรทัศน์ยังเหลืออยู่ไหม
มันมีปัญหามันมีปัญหา ยัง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  ยังอยู่
แนะนำแนะนำไหมครับแนะนำว่าควรทำยังไงบ้าง
แนะนำว่า ประเทศไทยนะพัฒนาแล้ว
เรียกโค้ชใหม่
ใช่ไหม ไม่ต้องเปลี่ยนโค้ชใหม่หรอก โอ้ยอย่าให้พูดเลย เดี๋ยวมันจะเยอะ
โอเคครับ
ตามหมดเอาเสีย
อ่ะช่างเกียวเป็นไงครับบอลไทยเมื่อเย็น
หืม ผมไม่ได้ดู ผมไม่เคยดูบอล
ไม่ดูบอลอ๋อก็เลยไม่สนใจอาทิที่เขาพูดพูดนี่ที่เขาพูดพูดนี่รู้สึกอย่างไรบ้างถ้าพูดถึงบอลไทยเมื่อเย็นเนี่ย
รู้ว่าพ่ายแพ้เป็นไงรู้สึกดีใจด้วยไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะครับนี่เป็นความเห็นของทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดขอบคุณทุกท่านนะครับ